นี่เป็นต้นมะเขือเนี่ย
ไหน บ่แม่น อยู่แต่เขาตัวเฮามา
นี่
บักเขียดเรื่อง เมื่อกี้ไก่มันเป็นยังวะเฮาให้มันนอนหลับแล้วมันบ่ตื่น
แม่
เรื่องไหน
มันบ่ตื่นแล้ว
มันบ่ตื่นมันบ่ยอมตื่นนะครับ มันไม่ลุกนะครับเมื่อกี้ไก่
เราก็ต้องเลยมาเก็บมะเขือเหลียง
เราเลยต้องแปรรูปแปรสภาพเก็บบักเขียเหลียง <laughs> มึงเฮงได้ให้มันบ่ตื่นนะ
มันบ่ตื่น
คาถายังมีคาถายังดี
อยู่
<laughs> อยากให้อยากรู้
มีดปากคอ ถามมีดปากคอ
มันมีน้ำนะครับบักเขียเหลียงอุ๊ยเหี้ย มันมีน้ำระวังด้วย
เยอะเลยอาทิตย์ ไก่สองตัวมันเชื่อเลย
คือกูใส่โลนึง2-3 โลอะ
โอ้โหจบแล้ว
มะเขือเป็นดงเลยนะ
จะไม่มีเลย
มีเอาไม่ได้ มันแก่มันแก่นนะ
น่าจะได้ขนาดนั้นพี่
เว้ย จะกินหมดเลยแค่นั้นนะ มันแก่ด้วย
นี่ขนาดเดี๋ยว
มันแก่ด้วย เราไม่ได้ไปหดยาให้มันเนาะ
เขียวนี่กินไม่ได้หรอพี่
ได้ดิไม่ได้ได้ไงล่ะ
เนี่ย
ได้ดิ เอาเลยเคี้ยว
มันไม่มีแล้วว่าต้องได้โอ้
ๆ ไม่จำเป็น อุ๊ยโอ้โห น้ำมันโคตรเยอะ มะเขือขึ้นนะครับมันจะธรรมชาติของมันคือจะมีอะไรป้องกัน
การสัตว์กินเรื่องไงพี่
กันแบบ มันเป็นอะไรที่อยู่ตามธรรมชาติอะเหมือน อะไรมันต้องมี สิ่งป้องกันตัว สัตว์ป่าก็เหมือนกัน มันก็สัตว์ป่าก็จะมีเขี้ยวมีพิษมี เห่าอะไรเงี้ย เขาก็ว่าผมบ้านะ ทำอะไรก็ถ่ายไปทั่วแม่ผมยังหัวเราะเยาะเลย <laughs> สุดท้ายมานั่งดูผมเจ้ยอะไรเงี้ย เป็นไงเป๊ะ
เลือดออก
ทีมปวดนะ มะเขือเหลืองเรา
อ้าว
ผิดวัตถุประสงค์เรามาเก็บบักเขียว บักเขียวก็กินได้นะครับ มะเขือเขียว ลูกดึงเรื่อง นี่ลูกนึง เอามาอีกทีอีกทีอีกที แชร์บอล โอ้โห
เอาเฮ้ยอย่างนั้น ต้องรู้ได้ไงวะพี่
เด้งออกกันดิ อีกทีอีกทีอีกที โอ้ย
โอ้เดี๋ยวไปดูนี่ไอ้วิธีการดักปลาซิวนะครับ
วิธีการดักปลาซิวแบบ โบราณบานบุรี
ผู้เฒ่าแก
ผู้เฒ่าตะเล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 ะ
โอ้ย
จะเดียว
อย่างนี้
ไปเบิ่งกันดักปลาซิวนะครับแบบคนสมัยก่อน ลงเท
อ้าวก็มีทางลงกันเหรอ
เสี้ยววับ นี่เป็นทางเก่านะครับจะยิงน้ำตรงนี้น้ำทั้งนั้นเลย
น้ำมันจะนู้นเลย
น้ำยังรุดอ่ะโอ้ยน้ำมันไม่ใช่น้ำที่เกี่ยวหัวกู
อ้าวเมื่อกี้เขานั่งอยู่นี่เขาได้ว่ายน้ำข้ามไปไหนแล้วนะ
ให้เลย คนให้เลยพอแล้ว
ครับผม มาเอายามปลาเนี่ย
มายามปลาเนี้ย เอาที่ดักไว้
เขานั่งอยู่ในทุ่งนั่นนะ
ดักเครื่องยัง เวียงแห่ ดักปลาซิวเขายักมายามปลาซิวเนี้ย เขายักลองยามเบิ้งมันเป็นได้
นั่นบ่ติดจ้ะ
ยังว่าติด ทางนี้ไม่ได้ดักเหรอ
บ่ดับ
ใส่ยังดักใส่ทุ่
ใช่
งเนี่ย
ทุ่งทางนี้แหละ
ทุ่งยาง
ข้าวดิ
อนามัย
ทุ่งอนามัยทุ่งอันใส่ปลา ใส่
ทุ่งยาง
ทุ่งยางนะโอ้ยังเป็นทำบุฟเฟ่ไหม
ถุงพลาสติกถุงพลาสติก เหรอ
ถึงยามนึง5-6 โล
มันติดดี 5-6 ตัวในทุ่งเนื้อ
5-6บทเนี้ยบททุกอันนะเต็มอะ
เต็มอะ
ล่างละ5-6 ตัว
บ่5-6 ตัวเป็นครึ่งโลเป็นโล
ปลาดิ
เป็นโลนะดิ
บุฟเฟ่ห้องแล้ว <laughs> ปีนั้นนะ
ไปตกใจเลย
ต่างกันเนาะ
ติดดีเหรอ
เต็มทุ่งอะ
ไปลองยามมึงบ่
ยามห้างบ่ติดเสีย
ติดแล้ว
เราเพิ่งดักมึงไหน
ติดหาดักเมื่อกี้นี่
ยามจะได้น่ะเขาได้มาเบิ้ง
ตอนบ่ายพุ่นเนาะบ่าย
โทรตามเขาได้เด้อ
สั่งมาก่อนได้ปะเนี่ย
ฮะ
โอ้เป็นวะ
สั่งมาก่อนได้ปะ
สั่งหาบ่ได้เว้ยโอ้ยบ่ได้บ่หาตอนแรกเลย
ตามโหล
เลี้ยงปานนี้
อธิบายให้ผู้ชมฟังในมุกเนี่ย
ไหนเขาอยากรุดมนต์นึงตอนนี้
เขาห้ามสั่งเนาะ
มีกระสาปะเนี่ย
ห้ามสั่ง
เวลาไป
นี่
ออกล่าสัตว์หรือว่าห้าของป่ายังเขาห้ามสั่งไว้ก่อน
บ่ได้ฟาดบ่ได้ฟาดเลย
เนี่ย มัน จะเป็นเคล็ดคือ
ไม่เฮ็ดเรื่องเนี่ยตอนนี้
ฮะ
มันจะไม่ติดไง
บ่ติด
มันจะไม่ติดถ้าสั่งก่อนนะ
ไม่ได้ติดให้มัน
มันยังไงก็ได้คิดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ
มันจะไม่ได้อะมันจะไม่ได้
โอ้ยังจะฟันปลาใหม่ๆนะฟันปลาใหม่เนาะเว้ยติดเนาะ
เอาผมดันทางข้างไม้ให้ได้ให้หมดนะ
ได้ดิโอ้ไม่ได้หาไม้ตายคัน
โอ้บ่ไหวแล้วตอนนี้
น้ำไม้ดะไว้
ไหวเลยโอ้
6-70 โล
อายุนะอายุ70เป็นอย่างเนี้ย
โอ้70กว่าแล้ว
โอ้ 70 แล้วโอ้โห
70จะได้แล้ว
70ก็ได้ 73
ยังห้าหน่อไม้ไหวอยู่เนาะ
โอ้สบาย
แกแห้งอยู่ล่ะ
หาที่คันหาน้ำไม้ไปหาทางยอดเข้ามันไว้ที่บ่ค่อยออกครับปีนี้
ปีที่แล้วก็ไปเจอกันแต่แรกยังซี่กันล่ะ
โอ้โหเป็นลม
จะเอเลย
เมื่อมาวันนี้เป็นลมเลย
เป็นลมเลย โอ้
โอ้เข้าโรงพยาบาลเลย
เข้าโรงพยาบาลเลย เอาไล่เนี่ยละ
หาก้นกล้าเนี่ยเอาไล่เอาโง่เจ็บตาย
เอามาไล่
เอาละ
ฟาด
มันเอาอย่างนั้น
ฟาดมาได้4-5 พันเนี่ยแล้วก็ได้เจ็บอ่ะแต่บ่คุ้มค่าเลย
มีกันตาไปแล้วนะ
บ่
โอ้ตาย
มันจะยาบ้า ยาบ้าเยอะแยะ <laughs> ดูดกันเป็นไรมั้ง มันชอบดูดกัน เลี้ยงไปในเนี้ยมันมีพวกเขาอาหารอ้อยครับ
ลอง มันก็ไพ่ออยไว้ได้
โอ้ยบ่เถอะ
แล้วแห่บ้านแห่เนี่ย
บริวารเถอะมันมีปลา
ลึกก้นเนี่ย
ฮะ
ลงยัง
ยัง
เดี๋ยวลองวันให้เบิ้งเป๊ะเป๊ะมึงลองสักทีนึง
ผมว่าไม่เป็น
กูวันให้เบิ้ง
โอ้เลิกเปียงหาน
เดี๋ยวมึงทายกู
แต่ไปทำกับข้าวเราก็นึกว่ามั้งพี่เขารออยู่ดิไก่ก็จะแกงงู
มา โอ้ย
ป่าก็ยาว
ปลาก็จะเอาทีละอย่างก็ดีกว่า
โลภที่พ่ายเลย
มันไปลงให้เปียกน้ำเนี่ย
เอาลากก่อนดิ
โอ้โห
มีที่ลากปะ
มีแต่มันโอ้ยพี่
เจ้าไปเบิ้งคลิปเขายังเจ้าเบิ้งคลิป
ยัง
ที่เจ้าไปดังตกป่านะค่อยก็
อาทิตย์ชีวิตบ้านๆน่ะ
ค่อยที่ดังตกป่านะค่อยไปถ่ายเจ้าไว้นะ
อ๋อโอเค
แล้วก็มีค่อยวานจับป่าด้วยมือเปล่าเจ้าเซียนขนาดนั้นได้เจ้าไปเบิ้งเลย
เอา เด้ ได้มัน
ให้ล้านเปิ้ลให้เบิ้งเด้อ บักอาทิตย์ชีวิตบ้านๆน่ะมันจับป่ามือเปล่ามันเฮงได้วะสุดยอดจริงๆเลย
เอา
มันไม่ต้องใส่ยังเลย
พวกเราก็จับได้พวกเราคน
ทำไมเราเข้าสูบน้ำออก
มึงอย่าไปบอก
อ้าว
เขาสูบน้ำออกเลยนี่เป็นลูก
กันดิ
โอ้มันก็แม่นแล้ว
ไง
กูห้ามเขาไปให้เขาล้านเปิดให้เบิ้งเนี่ย
มันต้องมีอันนี้ไอพี่แล้วเขารอมาเคลื่อนเรา
ไป มาปล่อย
ดีมันสุมาบ่เคียคืน
เก็บไว้แล้ว
เคลียร์เลี้ยง
บอกค่อยมาเบิ้งเจ้าดักไอ้ปลาซิวนะ
อ๋อ โอ้ยดักมันที่เสีย
เดี๋ยวตอนบ่ายๆค่อยมายามให้ก็ได้
สบายเลย
ไปกัน
เลยดักปลาไหลก็ที่ดี
เอายังได้กับปลาอะไร
โอ้ยาป่า
เหรอโอ้สุดยอดว่ะ